ทางด้านของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ ก็ได้เปิดเผยนะครับ กระทรวงแรงงานตอนนี้มีความคืบหน้าเพราะคุณพิพัฒน์และก็คณะลงพื้นที่ที่เซจู สาธารณรัฐเกาหลีนะครับ ไปพร้อมเพื่อเดินหน้าภารกิจสร้างความร่วมมือด้านแรงงานในระดับนานาชาติ ด้วยการหารือนอกรอบกับนายมินซอกคิมนะครับ รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและการจ้างงานสาธารณรัฐเกาหลี
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสได้เจอนะครับนายสตีเวนซิมซีเคียงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์แห่งมาเลเซียด้วยนะครับ ก็มีการประชุมนอกรอบกัน การพูดคุยนะครับก็มีการให้ความร่วมมือส่งเสริมแรงงานอย่างถูกกฎหมายขยายโอกาสแรงงานไทยภาคบริการร้านอาหาร โรงแรม แล้วก็การดูแลผู้สูงอายุตอนนี้ที่เกาหลีขาดแคลนมาก ขณะเดียวกันนะครับ
ค่ะ
คุณพิพัฒน์ยังบอกว่าการจัดการแรงงานที่ผิดกฎหมาย ตอนนี้แรงงานไทยในเกาหลีมีถึง 19% รัฐบาลไทยตอนนี้กำลังเสนอแนวทางในการแก้ไขในเชิงระบบนะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้ผีน้อยต่างๆ ให้ถูกกฎหมายนะครับ แล้วก็ไปทำงานร่วมกับรัฐบาลเกาหลี
ค่ะ
ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร นอกจากนั้นกับมาเลเซียยังมีความเห็นพ้องกันนะครับว่า ทั้งสองประเทศควรจะเป็นผู้นำด้านการพัฒนาแรงงานในอาเซียน เพื่อจะเปลี่ยนผ่านยุคเศรษฐกิจเป็นยุคเศรษฐกิจสีเขียว และก็แรงงานอิสระไทยก็เสนอแนวคิดนะครับ One Destination to City เพื่อสร้างงานของทั้งสองประเทศนะครับทำงานร่วมกันภาคการท่องเที่ยวกระจายรายได้สู่ประเทศอาเซียนได้
อืม
อันนี้ก็เป็นภาพรวมของการหารือกัน
ค่ะ
นะครับ
ตลาดแรงงานนะคะก็ยังเปิดโอกาสกว้างสำหรับคนที่มี
ครับ
skill มีทักษะพิเศษนะแต่ต้องไปแบบถูกกฎหมายด้วยอุ่นใจสบายใจด้วยนะคะ